สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ Gypsy By Kru Ai พบกันเช่นเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้ยังเป็นคลิป แรนดอมนะคะสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นการสุ่มนะคะ ดังนั้นใครที่เผลอกดเข้ามาดูคลิปนี้ ลองฟังเนื้อหาก่อนนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณก็ได้ แต่ถ้าฟังไปแล้วนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าตรงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Gypsy By Kru Ai ด้วยนะคะ แรนดอมหัวข้อในคลิปนี้ก็คือ คุณกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แรนดอมคุณกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะสำหรับทุกคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้โดยบังเอิญนะคะ ลองฟังดูก่อนนะคะ คุณอาจจะได้แง่คิดดีๆ ไม่มากก็น้อย เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามา เริ่มต้นทำนายดวงกันเลยนะคะ คุณกำลังดึงดูดอะไรเข้ามาในช่วงนี้ค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ใบแรกนะคะ ดูเหมือนว่าในช่วงเวลานี้คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะไพ่ใบแรกก็เป็นสิ่งที่คุณกำลังจะดึงดูดนะคะ สิ่งที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามาหนึ่งเลยควายมองว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ เป็นพลังงานบวกนะคะ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่ เป็นคนมีของอ่ะเป็นคนมีความสามารถนะคะ เรียกได้ว่า พลังงานดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะคะ ในช่วงเวลานี้คุณกำลังจะได้รับความสำเร็จเนาะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่นะ เรียกได้ว่าในช่วงเวลานี้เนาะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ สิ่งดีๆ หรือว่าความฝันของคุณที่คุณเคยฝันไว้กำลังจะกลายเป็นจริงแล้วนะคะ โอเค พยายามอย่าคิดอะไรที่เป็นลบนะคะ ขอให้คุณพยายามแบบคิดแต่สิ่งที่ดีเนาะเดี๋ยวมาดูต่อไป โอเคค่ะ สำหรับ เรื่องราวต่อไปนะคะที่ไพ่ต้องการอยากจะบอกก็คือว่า ความกตัญญูรู้คุณนะคะ การที่เราให้อภัยกับบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตตรงนี้นะคะจะเป็นผลทำให้คุณหลุดพ้นนะคะจากบางเรื่องที่ทำให้คุณทุกข์ใจ ดังนั้นในช่วงเวลานี้นะคะขอให้คุณเห็นความสำคัญนะคะ กับทุกสิ่งทุกอย่างเลย อะไรที่มันผ่านไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง ความเสียใจ หรือมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าผิดหวัง ขอให้คุณได้ปล่อยวางนะคะแล้วก็ในช่วงเวลานี้ค่ะขอให้คุณได้เห็นคุณค่า ไม่ว่าสิ่งนั้นนะคะมันจะเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะมีคน มีคำพูดดีๆให้คุณนะคะคุณก็อาจจะมีความรู้สึกแบบขอบคุณเขานะคะที่เขาแบบเข้ามาช่วยเหลือคุณในยามที่คุณกำลังทุกข์ใจหรือแม้กระทั่งมีใครซื้อขนมมาฝากนะคะก็ขอให้คุณได้แบบ ซึ้งใจนะคะเรียกได้ว่าในช่วงเวลานี้ควายมองว่าสิ่งดีๆค่ะกำลังจะเข้ามาในชีวิตของทุกๆคนแล้วนะคะสำหรับใครที่แรนดอมมาเจอคลิปนี้ช่วงเวลาแห่งความสุขนะคะช่วงเวลาแห่งความอุดมสมบูรณ์นะคะโดยเฉพาะเร็วๆนี้ค่ะควายเชื่อว่าให้คุณพยายามแบบคิดบวกเข้าไว้เนาะอย่างที่ได้บอกไปนะคะ สิ่งที่เราคิดนะคะมันจะกลายเป็นความจริงในไม่ช้าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ความเชื่อมั่นศรัทธานะคะดังนั้นอะไรที่ทำให้คุณเครียดอะไรที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเหนื่อยขอให้คุณตัดมันทิ้งไปนะคะเพราะว่าสิ่งดีๆหลายๆอย่างเนี่ยกำลังจะเข้ามาและอีกอย่างหนึ่ง ในส่วนของการดึงดูด คุณต้องการอยากที่จะให้อะไรเข้ามาในชีวิตนะคะก็ขอให้คุณคิดขอให้คุณมุ่งไปในเส้นทางนั้นนะคะอย่าเผลอที่จะไปคิดลบเพราะว่าพลังงานลบตรงนี้ค่ะมันจะเป็นสิ่งที่เป็นตัวฉุดรั้งนะคะทำให้คุณไม่ประสบผลสำเร็จหรือว่าเป็นตัวฉุดรั้งที่จะไม่ให้คุณนั้นได้พบกับ ความสำเร็จหรือว่าแสงสว่างที่คุณกำลังจะได้รับในช่วงเวลานี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ อนุญาตวางไพ่ไว้ข้างบนก่อนนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นไพ่ Oracle แล้วก็ Tarot นะคะ ด้วยกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูใบที่3กัน โอเค ในช่วงเวลานี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะอุ่นใจมากๆเลยนะคะคุณจะรู้สึกปลอดภัยนะสิ่งไหนที่คุณแบบ ต้องการอยากจะให้มันเกิดอะควายมองว่าช่วงเวลานี้ความฝันกำลังจะเป็นจริงแล้วคุณจะมีความรู้สึกว่ามีความมั่นคงนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองมีความมั่นคงในชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเค ในส่วนของการงานนะคะแล้วก็ในส่วนของการเงินอ่ะคุณจะมีความรู้สึกมั่งคั่งมั่นคงมากๆเลยเห็นไหมอย่างที่วายบอกไปนะคะว่าในช่วงเวลานี้อะค่ะมันเป็นเรื่องราวดีๆนะที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณดังนั้นเมื่อคุณรู้แล้วนะคะว่าดวงของคุณนับแต่นี้ไปจะมีการเปลี่ยนแปลงคุณจะต้องมีความเชื่อมั่นศรัทธานะคะแล้วก็ไว้วางใจนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้อยู่ที่ความคิดของคุณอะไรก็ตามแต่นะคะสามารถเป็นไปได้หมดดังนั้นเหมือนไพ่ต้องการอยากที่จะมาเตือนนะคะว่าอย่าคิดลบนะคะขอให้คุณมีความเชื่อมั่นแล้วก็พยายามคิดบวกนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าตอนนี้คุณกำลังดึงดูดสิ่งไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะ โอ้ เห็นไหม ไพ่ค่อนข้างที่จะเป็นไปทิศทางคล้ายๆกันนะคะ ต้องบอกว่าคือมันเป็นช่วงเวลาที่คุณไม่ต้องเครียดละนะ คุณกำลังจะดึงดูดความสุขเข้ามานะ ความสุข ความมั่งคั่งนะคะ แล้วก็ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถปล่อยวางบางเรื่องนะคะ ที่มันหนักหนาได้ ใครนะ ก่อนหน้านี้มีปัญหานะคะ ปัญหาทุกอย่างกำลังจะได้รับการจัดสรรเข้าที่เข้าทางนะคะ คำขอของคุณไม่ว่าคุณกำลังจะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องอะไรนะคะ ต้องบอกว่าคำขอของคุณนะคะ สารที่คุณขอค่ะ ไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ แล้วคุณก็กำลังจะได้รับประทานพรดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือในไม่ช้านะคะ ต้องบอกเลยนะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้พลังงานดีมากๆเลยนะคะ สำหรับ คุณกำลังดึงดูดอะไรเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เป็นแรนดอม สำหรับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เมื่อใดก็ตามแต่ที่เราฟัง แล้วเรามีความรู้สึกว่าหัวใจพองโต มีความอบอุ่นในใจอย่างบอกไม่ถูกนะคะ สามารถที่จะกดเป็น favorite นะคะ แล้วก็ฟังซ้ำๆ ฟังเรื่อยๆนะคะ เมื่อใดก็ตามแต่ที่คุณทุกข์ใจนะ เวลาที่คุณฟังอะไรที่เป็นพลังงานบวก คุณจะมีความรู้สึกอบอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูกนะคะ และเมื่อใดก็ตามแต่ที่เราแบบเชื่อมั่นนะคะ โดยที่ไม่มีข้อสงสัย คุณเชื่อไหมนะคะ ว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้อย่างไม่ยากเย็นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ ตัวของคุณกำลังดึงดูดสิ่งใดนะคะ Mystery นะคะ บางครั้งนะคะ การที่เราอยู่กับตัวเองบ้างนะ หรือว่าแบบใช้เวลาทบทวนบางอย่างเงียบๆคนเดียวอะไรประมาณนี้ หรือไม่ก็ในเรื่องของการทำสมาธิอะค่ะ ก็จะช่วยทำให้คุณมีความแบบสงบสุขในใจมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือถ้าพูดอีกในหนึ่ง อย่างที่ควายได้บอกไปนะ ช่วงเวลานี้นะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถปล่อยวางเรื่องร้ายๆออกไปได้แล้วนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณไม่ต้องคิดไม่ต้องอะไรแล้ว มันจะมีความโฟลว์ มันจะมีความราบรื่นนะคะ ลื่นไหลในหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตของคุณเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งความจริงนะคะ ที่คุณจะได้รับรู้แล้วแหละว่า สิ่งดีๆ สิ่งที่คุณรอคอยกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะคะ นับจากนี้ไป อะไรก็ตามแต่ที่มันยาก อะไรที่คุณมีความรู้สึกว่า มันเหนื่อยจังเลย ตอนนี้มันกำลังจะหายไปแล้วนะคะ สิ่งที่คุณกำลังจะได้พบเจอจากนี้ไปเนี่ย มันก็จะมีเรื่องราวที่เป็นพลังงานบวกนะคะ มีในเรื่องความสมหวัง สิ่งที่คุณเคยคิดไว้นะคะ ว่าอยากจะให้เกิดขึ้นก็มีโอกาสจะเป็นจริงได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะ เดี๋ยวขอดูสิ่งที่คุณจะดึงดูดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูใบที่1ก่อน สำหรับใบแรกนะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลานะคะที่คุณทั้งคู่สำหรับคนที่มีความรักไม่ว่าจะเป็นสถานะใดก็ตามแต่นะ คนคุย คนมีคู่นะ คนมีแฟน คนมีครอบครัวแล้วหรืออะไรก็ตามแต่เอาเป็นว่าความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จะได้รับการเยียวยาแก้ไขอย่างแน่นอนนะคะ นางฟ้าจักรวาลนะคะได้ทำการ ช่วยคลี่คลายปัญหาแล้วก็จะนำพาให้คุณทั้งคู่นะคะปรับความเข้าใจกัน ดังนั้นถ้าใครนะคะเคยทุกข์ยากโดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ นับจากนี้ไปนะความรักความสัมพันธ์ของคุณจะได้รับการแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ Forgiveness and learning นะคะ ความรักกับการให้อภัยเป็นของคู่กันเนาะโอ้จริงๆแล้วเนี่ยมองว่า คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะไม่ว่าคุณจะโสดหรือว่ามีคู่แล้วหรือกำลังรอคอยอะไรก็ตามแต่เนี่ยช่วงเวลานับจากนี้ไปอะค่ะมันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันสูงมากนะคะ ถ้าคุณคบหากันอยู่แล้วนับจากนี้ไปความรักของคุณก็จะดีขึ้นนะคะเปิดใจพูดคุยกัน ปัญหาต่างๆจะลดลงอย่างมากส่วนใครนะคะที่ต้องการอยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะกับคนที่คุณยังรักอยู่ก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าในช่วงห้วงเวลานี้นะคะเหมาะสมที่คุณจะดึงดูดเขา ให้มีโอกาสได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คุณกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คุณ concentrate หรือว่าจดจ่อนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ต้องแบบคิดดีคิดบวกด้วยปาฏิหาริย์มีจริงนะคะปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้สำหรับคนที่มีความศรัทธาเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ โอ้ รักครั้งนี้นะคะรักที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้จะเป็น ความรักที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมได้อย่างแน่นอนเลยนะคะเพียงแค่คุณเปิดใจนะคะแล้วก็ไพ่ใบนี้จะเด่นในเรื่องของคนที่โสดมานานด้วยโหความรักดีนะมีการปรับความเข้าใจกันเรียกได้ว่าพลังงานที่คุณกำลังดึงดูดเข้ามาส่วนหนึ่งมาจากตัวคุณด้วยนะคะถ้าคุณ พยายามคิดดีคิดบวกนะคะแล้วก็มีความหวังอยู่เสมอ นะคะและสิ่งนั้นมันจะสามารถเกิดขึ้นจริงได้ไพ่ความรักออกมา3ใบเป็นไปทิศทางที่บวกมากนะคะเกือบทุกสถานะไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่าคนมีคู่แล้วก็สำหรับไพ่ใบนี้นะคนโสด มีโอกาสจะได้เจอ รักแรกพบนะต้องเรียกว่ารักแรกพบนะ อาจจะเจอผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะหรืออาจจะเป็นเพื่อนแนะนำให้รู้จักหรืออย่างไรก็ตามแต่นะคะความรักครั้งนี้ไม่ได้น่ากลัวนะคะ ขอเพียงแค่คุณเปิดใจนะคะลองเรียนรู้ศึกษากันไปคุณจะมีความสุขกับความรักได้ไม่ยากเลยเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูในเรื่องของไพ่ทาโร่กันบ้างนะคะว่ามีอะไรอยากจะบอกคุณช่วงเวลานี้คุณกำลังดึงดูดสิ่งใดนะคะ ความสำเร็จความมั่นคงการเขาเรียกว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือว่ากำลังที่จะ ได้ในสิ่งที่คุณหวังแล้วเห็นไหม ก็เป็นไปในทิศทางที่เดียวกันกับที่ครูไอได้พูดมานะคะว่าช่วงเวลานี้ค่ะมันเป็นช่วงเวลาที่ดวงของคุณเปิดดังนั้นสามไม้เท้าขึ้นมานะคะก็บอกได้เลยนะคะว่าใครก็ตามแต่ที่มีปัญหากันขอเพียงแค่คุณมีความเชื่อมั่นศรัทธานะต่อจากนี้ไป คุณจะมี หนทางนะคะในการทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิดและใครที่ต้องการอยากจะเริ่มต้นธุรกิจการงานใหม่ขอให้คุณลงมือทำได้ในห้วงเวลานี้โอกาสที่คุณจะประสบผลสำเร็จมีมากทีเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบต่อไปกันค่ะ ว้าวความรักเด่นมากเลยนะคะหนึ่งถ้วยขึ้นนะความรักความสัมพันธ์ความโชคดีข่าวดีของขวัญการเซอร์ไพรส์เป็นไปได้หมดนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นควายเชื่อว่าการที่เราเข้ามาดูตรงนี้อะค่ะ ทุกคนนะคะจะมีทัศนคติที่ดีแล้วก็มีการคิดบวกอยู่แล้วดังนั้นขอให้คุณจงทำต่อไปนะคะความคิดจะกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดขึ้นได้นะคะอะไรที่มีความรู้สึกว่า เครียดคิดแล้วมันเศร้าไม่ต้องคิดนะคะพยายามปรับจูนอารมณ์ให้มีแต่ความสุขเพราะว่าจากที่ไพ่ออกมาค่ะ ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่นะคะที่คุณกำลังจะเจอต่อจากนี้ คุณจะต้องมีเรื่องเซอร์ไพรส์คุณจะต้องมีเรื่องที่ทำให้คุณยิ้มได้ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งอย่างแน่นอนนะคะ ดูจากไพ่ไม่ว่าจะเป็นสามไม้เท้านี่ก็โดดเด่นในเรื่องของการเงินการงานนะคะหรือแม้กระทั่งในเรื่องของเป้าหมายชีวิตว่าคุณต้องการอะไรก็มีโอกาสที่จะสำเร็จได้สูงมากๆเลยนะคะวันนี้เป็นวันที่1มิถุนายนเนาะแต่ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าวันที่1ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแต่คลิปนี้นะคะเป็นแรนดอมแล้วก็ไม่มีวันหมดอายุนะคะสามารถเข้ามาดูตอนไหนก็ได้นะคะ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมากมายเลยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็จะต้องพยายามใส่ความรู้สึกหรือว่าพยายามแบบดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาด้วยนะคะโดดเด่นในเรื่องของการงานการเงินและในเรื่องของความรักนะคะเรียกได้ว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์หรือว่าผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุนนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่ค่อนข้างที่จะเมตตาคุณเล็งเห็นความสามารถของคุณแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ อะไรที่มันยากๆ คุณเอาอยู่นะ คุณเก่งเก่งนะ <laughs> สำหรับเพื่อนๆที่เลือกเอ้ยไม่โทษทีค่ะ sorry ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้แบบ random แบบสุ่มนะคะ คือคุณเป็นคนที่เก่งอ่ะ คุณสามารถที่จะแบบว่าจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้แบบราบรื่นนะคะ เอาเป็นว่าอะไรที่ยากๆ ต่อจากนี้มันจะไหลลื่นนะคะ strength ขึ้นคือแบบคุณเอาอยู่ คุณแบบจัดการได้นะคะ ว้าว The Devil โอเค ช่วงนี้นะ ขอให้คุณอย่าไปใส่ใจกับคำพูดลบๆนะคะ คืออย่างนี้ ในเวลาที่เราจะเจอสิ่งดีๆอะค่ะ มันจะมีคำพูดหนึ่งนะคะ จะชอบมีมารมาในรูปแบบของคำพูดคน ช่วงนี้อาจจะมีเสียงนินทาได้ หมายความว่าช่วงนี้คุณอาจจะได้ยินบางคนนะคะ มาเล่าอะไรลบๆให้คุณฟัง วิธีแก้ก็คือไม่ต้องไปฟังค่ะ เราไม่ต้องไปพูดเรื่องเขา แล้วถ้าใครมาพูดเรื่องคนอื่นให้เราฟังก็ไม่ต้องไปฟังนะคะ หรือถ้ามีคนมาว่าเรา เราก็ให้อภัยเขา เพราะว่า Devil ค่ะ มันจะเป็นเหมือนคำพูดนะคะ ที่ทำให้เรา down คำพูดที่ไม่ดีที่จะดึง energy ลบๆมาสู่เรานะคะ หรือถ้าใครทำอะไรให้คุณไม่ชอบ ขอให้คุณได้ให้อภัยเขา forgiveness เขานะคะ การให้อภัยถือว่าเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ เวลาที่เรากำลังจะประสบผลสำเร็จ หรือเวลาที่เรากำลังจะได้อะไรที่มันดีๆมากๆเนี่ย มักจะมีบางอย่างมาขัดนะคะ เหมือน Devil ก็บอกว่าในระหว่างที่คุณกำลังจะได้เจอสิ่งดีอ่ะ คุณก็จะต้องพยายามขจัด energy ลบๆ energy ลบๆ หรือว่าพลังงานลบมาได้หลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดของคุณเอง หรือแม้กระทั่งบริวารรอบข้าง หรือแม้กระทั่งครอบครัวหรือเพื่อนของคุณ หรือว่าแฟนของคุณ หรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ที่จะทำให้คุณอารมณ์เสียได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งใดก็ตามแต่ที่เกิดขึ้นนะคะ ขอให้คุณได้ control ให้อยู่มา แต่จริงๆคุณเป็นคนเก่งนะคะ strength ขึ้นนะคะ คุณสามารถเปลี่ยน energy ลบๆ เป็นพลังงานบวกได้นะคะ ยังไงก็ลองกดเป็น favorite ลองมาฟังดูนะคะ คุณอาจจะได้แง่คิดในการดำรงชีวิตนะคะ ไม่มากก็น้อยนะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบสุดท้ายกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังบทสรุปเนาะ ว้าว Judgment โอกาสของคุณแล้ว และนี่เป็นโอกาสที่ดีของคุณนะคะ ทำดีได้ดีนะ ไพ่ใบนี้ต้องบอกเลยคิดดีได้ดี ทำดีได้ดี จบเป็น Judgment จริงๆด้วย ก่อนที่เราจะไปดูบทสรุปนะคะ Judgment เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เป็นไพ่ของการที่การกลับมาครั้งนี้คุณจะปังปุริเย่มากกว่าเดิม ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่เห็นไหม เมื่อคุณผ่านเรื่องราวร้ายๆ เมื่อคุณผ่านเรื่องราว Devil ได้แล้ว ก่อนที่คุณจะประสบผลสำเร็จ มันจะมีบางอย่างเข้ามาขัดขวางคุณนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของคน คำพูด หรืออะไรก็ตามแต่ หรือว่าเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ แต่คุณ strength คุณเข้มแข็ง คุณผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนนะคะ นับตั้งแต่นี้ไปสิ่งที่คุณกำลังจะดึงดูด ขอให้คุณพยายามคิดไว้เสมอนะคะว่า คุณกำลังจะดึงดูดสิ่งที่ดีที่สุดหลายๆเรื่องเข้ามาในชีวิตนะคะ ดังนั้นเมื่อใดก็ตามแต่ที่คุณได้ energy ไม่ค่อยดีขอให้คุณปล่อยไป อย่าเก็บเอามาคิดเป็นอันขาดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีขึ้นมีลงเสมอ ในยามที่คุณทุกข์ท้อใจอย่าได้ท้อนะคะ ขอให้กำลังใจกับตัวเองไม่มีใครนะคะที่จะให้กำลังใจเราได้เท่ากับ เราให้กำลังใจตัวเราเอง แล้วก็ไม่มีใครที่สุขได้ตลอดนะคะ ในยามที่คุณสุขก็ขอให้คุณนะคะได้พยายาม เผื่อใจไว้ว่าอนาคตมันจะสุขแบบนี้ไปหรือเปล่า ทุกอย่างต้องเดินทางสายกลาง ทุกอย่างต้องมีความ balance กันนะคะ แต่ส่วนใครที่กำลังทุกข์แล้วเข้ามาฟังคลิปนี้ มีความรู้สึกว่า คลิปนี้มันดี คลิปนี้มัน perfect จังเลยอ่ะ คุณอย่ามีข้อกังขาเลยค่ะ ขอให้คุณรับพลังนี้ไปนะคะ อาจจะด้วยการแบบคอมเมนต์ว่าฉันเป็นคนโชคดีนะคะ ฉันคู่ควรนะคะ กับสิ่งที่จะได้รับจากพลังงานนี้ก็ได้ คุณเชื่อไหมคะว่ากฎแรงดึงดูดนะคะ เกิดขึ้นได้จากตัวของคุณ และครูไอเชื่อว่าทุกๆคนนะคะ ที่แรนดอมเข้ามาฟังคลิปนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ต่อไปนี้ราบรื่นแล้วก็จะมีแต่ความโชคดีเข้ามาในชีวิตของคุณได้ไม่ยากเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาขอดูบทสรุปจากไพ่ Oracle Card อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอดูบทสรุป4ใบ ขอดูบทสรุปนะ ใบแรกคุณได้อะไรนะคะ ขอสับไพ่สักครู่ค่ะ ไพ่ชัดเจนอะ คืออย่างที่วอยบอกอะ ไม่มีใครที่จะเข้าใจตัวคุณได้เท่ากับตัวคุณเองนะคะ ไม่ว่าในยามที่คุณจะทุกข์ คุณจะไปหวังให้คนอื่นมาฮีลลิ่งมาเยียวยาคุณยากได้อะได้นะคะ ถ้าคุณจะแบบว่าไปหาเพื่อนหรือว่าหาใครบางคนเข้ามาฮีลลิ่งจิตใจคุณ แต่จะแค่แป๊บเดียว อย่างที่วายบอกว่า เวลาที่เราทุกข์ท้อใจไม่ว่าจะเรื่องอะไร ไม่ว่าเราจะผิดหวังเรื่องอะไรอะโอเค ทุกคนให้กำลังใจเรานะคะ อย่างเช่นแบบในยุคโซเชียลแบบนี้ทุกคนจะมาให้กำลังใจนะคะ แต่การที่ กำลังใจที่ดีที่สุดอะ มันเป็นกำลังใจจากตัวคุณเอง เมื่อคุณเข้าใจปัญหา เมื่อคุณยอมรับกับปัญหานั้น แล้วคุณก็บอกกับตัวเองว่า ฉันจะสู้กับมัน แล้วคุณก็ให้กำลังใจตัวเองว่าวันพรุ่งนี้ยังมีทางออกเสมอ วันพรุ่งนี้มันจะต้องดีกว่าเมื่อวานอะคือไพ่ใบนี้อยากจะบอกว่าให้คุณยอมรับกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น และคิดบวกให้กำลังใจตัวเองนะคะ ไม่มีใครที่จะสร้างสิ่งดีๆได้นอกจากตัวคุณเอง โอเค <laughs> โอเคนะ อันนี้ก็จะเป็น random เนาะ อันนี้จะเป็นคลิปที่2แล้วนะคะ ที่ครูไอทำ random สำหรับหัวข้อนี้ก็จะเป็นในเรื่องแบบคุณกำลังดึงดูดสิ่งไหนเข้ามาในชีวิตนะคะ ขอคำแนะนำใบที่2เลย ใบที่2นะคะ ในช่วงเวลานี้นะต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าอยากจะให้คุณนะคะพยายาม อยู่กับตัวเองให้มากๆเนาะลองทบทวนบางสิ่งบางอย่างนะคะหรือไม่ก็ลองทำสมาธิดูแล้วคุณจะเห็นอะไรที่ชัดเจนแจ่มแจ้งมากขึ้นนะคะอยากจะบอกว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยคุณเป็นคนมีพรสวรรค์คุณเป็นคนที่น่ารักนะแล้วคุณเป็นคนที่เก่งดังนั้นขอให้คุณมั่นใจในตัวเองเข้าไว้เห็นคุณค่าในตัวเองเยอะๆ <laughs> ใบที่3ขอคำแนะนำใบที่3นะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะเวลาที่มีใครก็ตามแต่นะคะที่เขาแบบเลือกที่จะมาปรึกษาเรื่องราวชีวิตของเขากับคุณเนี่ยเท่ากับว่าเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะถ้ามีโอกาสนะคะคุณก็ อย่าลืมนะคะให้กำลังใจเขาเหล่านั้นเพราะว่าการที่คุณทำแบบนี้เนี่ยเป็นการที่นอกจากจะช่วยทำให้เขามีความสุขใจแล้วตัวของคุณก็จะได้รับความอิ่มในใจเช่นกันนะคะเรียกได้ว่าช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณนะคะจะมีโอกาสได้เข้าไปช่วยเหลือ เพื่อนนะคะหรือว่าไปช่วยเหลือใครบางคนที่เขามีปัญหาทุกข์ใจนะคะอาจจะมีคนเข้ามาปรึกษาคุณดังนั้น อย่าได้รีรอนะคะที่จะช่วยเหลือเขาเหล่านั้นเพราะว่าการที่คุณทำแบบนี้ค่ะจะส่งผลให้คุณนั้นได้พบเจอกับสิ่งที่ดีในอนาคตได้อย่างไม่ยากเย็นเลยนะคะ ขอดูคำแนะนำใบสุดท้ายค่ะ และใบสุดท้าย อุ๊ยดีใจจังเลยอ่ะโอ้ยคุณเห็นหรือเปล่าเป็นไพ่ที่แนะนำในเรื่องของความรักเนี่ยอย่างที่วายบอกว่า คุณกำลังดึงดูดความรักเข้ามานะแล้วก็ดึงดูดแบบอะไรหลายอย่างเข้ามานะ ขอพูดถึงคำแนะนำความรักคนโสดเนี่ย ยังไงนะถ้าคุณเปิดใจอ่ะคุณอาจจะได้เจอคนที่ใช่ในไม่ช้านี้ส่วนคนที่มีคู่ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะเนี่ย <laughs> สถานะไหนก็ตามแต่นะคะเรียกได้ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่แฮปปี้มากๆเลยนะคะที่ความรักของคุณจะลงตัวคุณกำลังจะแบบมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักนะคะจากร้ายกลายเป็นดีเอาเป็นว่าความรักของคุณนี้แบบจะกำลังจะดีขึ้นนะคะ มากมายทีเดียวนะและนี่ก็เป็น เรื่องราวนะคะที่กำลังจะดึงดูดเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังคลิป Random คลิปนี้ถ้าชื่นชอบให้กำลังใจครูอายด้วยนะคะด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้มีกำลังใจในการทำคลิป แบบนี้ <laughs> ออกมาเรื่อยๆสม่ำเสมอนะคะ สำหรับท่านใดสนใจอยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ที่ 64223956 นะคะก็ต้องมานัดคิวกันก่อนเนาะเพราะว่าควายก็ทำงานประจำด้วยนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆต้องการอยากที่จะเปิดดวงก็ลองทักทายแอดไลน์กันมาได้ก่อนนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็รับฟังไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ